สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโมนาอีกแล้วนะคะ วันนี้โมนาก็จะมาทำคลิป reaction รวมโมเมนต์สุดน่ารัก อี พี สองโจมายไมโจนะคะ ก็วันนี้จะทำเป็นเอ่อคลิป reaction ห้ามเขินแล้วกัน ทุกคนอาจจะรู้ว่าเราอะอยู่ด้อมนี้อยู่แล้วนะ ส่วนคู่ที่เรา ship อะก็คือ มายโจค่ะทุกคน จะลองมาหักห้ามใจตัวเองดู โอเค ไป แค่รูปเปิดอะ มึงโจน่ารักมาก ไม่ได้เขินโอเมนนะเขินโจ โอ้ยน้อง
ไม่กินลูกเกดเหมือนกันแล้วทำไมต้องซื้อแบบมีลูกเกดด้วย
อันนี้อันนี้ดูแล้ว
ก็บอกเขาว่าไม่เอาลูกเกด ก็บอกให้เขาหยิบออกให้ ขอโทษ
เขาเป็นแฟนกันทุกคนไม่ต้องสงสัย ลืมลืม ดูดี ดูดี อุ้ยน่าดูแล้วเหมือนกัน แบบว่า อ่าทุกคนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตาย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  ขณะเขากัดกันอ่ะฉันยังสามารถมองให้เขาเป็นแฟนกันได้ ทุกคนมาดูคนเป็นแฟนกันเร็ว เฮ้ยห้ามยิ้มลืมลืม
อ่าเริ่มจากโจไม้นะครับผมโจไม้ หนึ่งสองสามแคปนะครับ โอเค เราไปไมโจครับไมโจ ไมโจหนึ่งสองสามแคปนะครับ โอเค
My Joe is the best ทุกคนเจ็ดห้าเท่านั้น
เห็นไหมโจไม ไม่โจค่ะ โจไมโจ ถ้าจะชิปจริงๆฉันขอเป็นโพผัวได้ไหมไม่ขอชื่ออยู่หน้า เขาเพิ่งพูดไปให้เธอเป็น ผู้หญิง
เรียกรถโรงพยาบาลให้ผมนะครับ
ถ้าเป็นผู้ชายจะจีบผู้ชายฝากโจ เอาจริงๆเลยปะ ไม่น่าโอ้กูไม่ติด
ไม่จีบเพราะว่าเป็นแฟนกันแล้วค่ะ
เออไม่น่าโคกูไม่ติด
จริงปะยิ้มก็คือเพราะโจตอนเนี้ย ไม่มีโมเมนต์กูก็ยิ้มได้
ตาม ติ๊กต็อกนะคะ ไม่โจไม่ถึงมา เฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเราหน่อยเคยเห็นนี่ปะจิกไม่ติด
เนี่ยทุกคนดู ชอบล่มเรือกันน่ะ ไม่เป็นไรเราเราพายต่อให้ <laughs> For I คือมีความสามารถพิเศษก็คือสามารถชิปต่อได้เมื่อเรือล่มแล้วก็ชิปได้
ไม่เยอะพี่จอ
อยากเป็นเกื้อหนุนอะ ไปอยู่ตรงนั้นละ โอ้ยดูเธอดูสายตาอ้ายสายตาที่ไม้มีให้โจลิน ดู ผัดสัวมาก
โจดื้อไหมเหรอคะเราว่าโจไม่ได้ดื้อค่ะแต่โจงอแง โจแบบเป็นงอแงบ่อยมากเลยตอนนี้ถามออมดูออมก็จะบอกว่าโจ ออกคนเดียวไม่พอไงก็เริ่มจะชักชวนน้องๆไปออกกำลังกายด้วยมีใครไปตามเราบ้างยังคะ ไม่มีอ่ะมีมีมีกล้วยที่แบบเออเล่นด้วยกันได้อะไรเงี้ยเพื่อนกันไปอยู่แต่โจคือไม่ได้เลยค่ะโจคือแบบลาก่อน
เขาก็รู้กันไงเขาเป็นแฟนกันทุกคน เฮ้ยอันนี้น่ารักมากมันเกิดน้องพันธุ์ที่เขาไปปิกนิกอะไรกันอะ ชอบ อี พี นี้มาก แล้วก็ดังเป็นไวรัลเลยทุกคนแบบ เม้นแบบเออทำไมต้องไปนั่งตักกันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่สนิทกับมึงไงเค
โฟร์อีฟเขาน่ารักกันมากเลยอะแบบ เป็นครอบครัวที่แบบน่ารักอะ จับเออเนาะ นี่ไงเราคือเราจะหยุดเดินก็ได้จริงๆแล้วอะเราไม่ต้องตามไปก็ได้ อันนี้ที่ไปเล่นอ่า กีฬาทางน้ำไม่รู้ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าอาอายไม่ได้ไปรู้สึกใช่ไหม สวยมากเลยอ่ะเธอ มากมาย ฉันจะสร้างเดินเป็น เฮ้ยเมื่อกี้เราพูดว่าเราจะไม่ เราจะไม่ยิ้ม โจเจ้าชู้ว่า แต่ออมชนะปะ ตามแต่ออมชนะของจริงอันเนี้ย เออ แซวแฟนแหละ
ไอโจเต้จะจับได้ หวานเย็น เพราะข้างในหัวใจที่ฉันมี รักซะจนตัวฉันเก็บไปคิด เอาเธอมานอนคิดตรงนี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวาน
อ้าวเขาร้องเพลงเดียวกัน
ข้างในหัวใจที่ฉันมี
เธอฉันสามารถ ship
แล้วรักซะจนตัวฉันเก็บไปคิ
อะไรแบบนี้ได้อะ Oh my god
ดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ
ไม่อยู่แล้วทุกคนเออดึงดึงหัวก่อน
เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสุขใส
ไม่อยู่แล้ว พี่ไม้สวยมาก
แค่มีเธอมาใกล้ชิดกันใครจะมองว่าเธอเป็นยังไงแต่ว่าฉัน
อันนี้ดูแล้ว
เธอเป็นแบบนี้ เธอคือวัน
พี่ไม้หล่อมาก
มี
เขิน
สุดยอดไปเลย ชื่นใจ
อื้อหือ
ชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส
เธอพี่ไม้สวยมากอะ ชุดเนี้ยแล้วก็ผมยาวอะ
มีเธอมาใกล้ชิดกัน เธอไม่ว่างกันแค่คิดแล้วฉันก็เขินเกินห้ามใจ
เขินจนเหนื่อยอะ
ของเธอทนอีกไม่
energy คือแบบ lost ไปเยอะมาก
จะรักเธอจนตายวันเย็น
ขนาดพี่ไม้ใส่ชุดแบบเนี้ย ฉันก็ยังมองเป็นไมโจอยู่ดี ข้างนอกฝนตกอะทุกคน เอ้ย กูสิ้นแล้วโอ้ โมเมนต์แรงไม่ไหว โอ้ย อ้าเออ ดูดิเหมือนแฟนมาคุมกันอะ
ซึ่งแบบก็ก็มาคิดเหมือนกันนะว่าเวลา
ไม่ได้ยินอะ
แต่ว่าตอนนั้นณตอนนั้นก็เข้าใจหลายๆอย่างกับการเป็นโจก็ โจอาจจะไม่ได้พูดอะไรโจอาจจะแบบไม่ได้แบบ
ได้ยินคำเดียวคือโจ Oh my god น่ารักแบบน่ารักมาก เฮ้ยชีวิตติ่งคอมพีทปะ อ่า หลุดไอดอลชื่อดัง <laughs> คือเขาไปทานข้าวกันใช่ปะ ไม้สวยมาก ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมของคลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีสาระเลยค่ะ ก็มาดูคนเขาเป็นแฟนกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคน